สวัสดีครับ ที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็นน้ำตกที่พระอาจารย์ได้สร้างขึ้นมา ดู แรกๆก็ดูสวยดีนะครับ แต่แฝงไปด้วยความน่ากลัวครับ นี่คือช่างเอครับ ช่างเอก็เป็นช่างประจำวัด พระอาจารย์ก็ให้ช่างเอมาทำสถานที่ปฏิบัติธรรม และก็ต้นไม้ยักษ์ที่อยู่ข้างโดม หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นั่งนิมิตขึ้นมาว่า น้ำตกไม่ได้มาตรฐาน แล้วดูยังไงก็เหมือนไม่สวย พระอาจารย์ก็เลยให้ช่างเอเนี่ย ทุบรื้อออกครับรื้อแล้วทำใหม่ครับ พอดีรื้อขึ้นมาก็เจอ โอ้เจอผ้าถุง เจอผ้าโรงพยาบาลผ้าห่อศพผ้าอะไรต่อมีอะไรกางเกงในก็มีครับ พระอาจารย์ก็ เลยให้ทำใหม่ เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ย จะ นำพญานาค9 เศียร2 องค์มาไว้แทนครับ ไม่รู้เพราะอะไรพระอาจารย์ถึงได้ต้องรื้อแล้วก็ได้นำพญานาค มาวางไว้แทนที่ครับทุกคนพญานาคนี่ก็จะมาวันที่ 15 ตุลาคมนี้ครับวันที่ 15 นี้พระอาจารย์ก็ จะนำพญานาคเนี่ยมาติดตั้ง ไว้ ที่ของน้ำตกเนี่ยครับ แล้ววันที่ 27 ก็จะบวงสรวงพญานาคครับ 27 ตุลาคม เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสดๆของพระอาจารย์กับช่างเอคุยกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันมั่ง เราไปชมกันเลยครับ
ช่างคนก่อนนะเอา อ๋ออันนี้เราไม่บอกว่าเป็นช่างไหน คือแบบว่า เอาช่างเอ ลองวิสัยทัศน์ว่าสร้างแบบนี้เป็นยังไงขอให้นะ
ช่างโดยวิสัยทัศน์ของช่างเขาไม่ทำอย่างนี้แต่คนที่ทำเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องช่างเลย
อันนี้เอาผ้าถุงมา
โอ้สารพัดครับของต่ำ
ใส่ มีอะไร
จะให้ว่าอยู่บ่อยอาจารย์
มีอะไรบ้าง
นี่มันผ้าอนามัยครับ
มีอะไรไหมกางเกงในด้วย
มีครับมันรวมกันมาใส่ผ้าอนามัยมีหดเลือด
ประตู เนี่ย ก็พูดโพ เนี่ย
เมื่อรู้นี่เสื้อโรงพยาบาลนี่
พอดีว่านี่โอ้โห
ผ้าถุงนี่
นะพอดีว่าพระอาจารย์ ไม่ได้อยู่วัดพระอาจารย์ไปเดินธุดงค์ช่วงตั้งแต่เหนือจรดใต้ พระอาจารย์ก็เลยไม่ได้อยู่พอไม่ได้อยู่เสร็จเรียบร้อย
หลักใกล้แล้ว
เขาก็ลักกงลักไก่อันนี้ได้ทุบนะโยมนะเพราะว่ามันมีผ้าถุงผ้าอนามัย ต้องได้ทุบแล้วก็โครงสร้างไม่ผ่านทีนี้นายช่างหรือว่าคนที่มีฝีมือมาดูก็บอกอาจารย์ถ้าไม่ทุบไม่ได้ คือมันมีผ้าถุงผ้าอนามัยโอ้โห
ผมไปดูแล้ว
แบบว่า
ดูวิสัยช่าง
ดูแล้วมันคือแบบว่าเราไม่ได้ประจานนะแต่เราคือแบบว่า ในช่างไม่ควรไปทำแบบนี้เอาผ้าถุงมาใส่แล้วให้พระให้เจ้าอะไรหลอดไปหลอดมาเนี่ย
อันนี้ผ้าห่อ
โอ้โห ผ้าห่อศพก็มี เวรกรรม เอาละนี่ขออนุญาตทุบขออนุญาตหน่อยเนาะ พอได้เห็นเป็นอย่างนี้แล้ว พระอาจารย์ต้องขออภัยโยมจริงๆนะครับ เนื่องด้วยไม่คิดว่า นายช่างเขาจะทำแบบนี้ ซึ่งพอมาเจอแบบนี้แล้วก็รับไม่ได้จริงๆ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วพระอาจารย์ขออนุญาตทุบนะ ถ้าทุบมันต้องใช้งบประมาณในการ รื้อถอน แล้วก็การสร้างใหม่ พระอาจารย์ก็เลยบอกเกรงใจโยมๆเพราะว่าโยมก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันคนละ5 บาท 10 บาทหรือตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาพอทำเสร็จเรียบร้อยมาทุบทิ้งอย่างนี้ พระอาจารย์ก็คือเสียใจมากเลย คือไม่มีคำที่จะพูด แต่ก็ทำไงได้โยม มันจำเป็นจริงๆมันมีทั้งของต่ำ
ครับเป็นยังไงบ้างครับจากที่มีเหตุการณ์ขึ้นในวัดป่าดอนบ้านเถื่อนครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่น้ำตกที่พระอาจารย์ได้สร้างขึ้นมาแล้วก็มีสิ่งของอัปมงคลอยู่ข้างในนั้นไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงกางเกงในผ้าอนามัยหรือจะเป็นผ้าโรงพยาบาลครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าทำไมช่างคนก่อนเขาถึงทำอย่างนี้และมีเจตนาอะไรที่ไม่ดีต่อพระอาจารย์ลินสุจิตโตมั่งครับ เอาอย่างนี้นะครับทุกคนผมจะแจ้งว่าวันที่ 15 ตุลาคมนี้จะมีพญานาค9เศียรเดินทางมาถึงที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนครับถ้าใครอยากจะไปชมก็มาชมที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนกันได้นะครับและวันที่ 27 นี้ก็จะจัดงานบวงสรวงพญานาค9เศียรแล้วก็มีกฐิน ในวันเดียวกันครับทุกคน ก็สามารถมาทำบุญแล้วก็มาร่วมกฐินได้ในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ครับทุกคน ก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ